ไอ้ชื่อพระราชบัญญัติ ประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรน่ะมันเป็นชื่อตอแหล <laughs> ชื่อ หลอกลวงชื่อโกหก ชื่อจริงๆก็คือกฎหมาย ให้มีการตั้งบ่อนคาสิโน ได้ในประเทศไทย ไอ้ชื่อพระราชบัญญัติ ประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรน่ะมันเป็นชื่อตอแหล <laughs> ชื่อ หลอกลวงชื่อโกหก ชื่อจริงๆก็คือกฎหมาย ให้มีการตั้งบ่อนคาสิโน ได้ในประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือให้การพนัน เสรีถูกกฎหมาย นี่คือเนื้อแท้ของร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนี้ ไอ้ใครที่จะไปพูดว่า Entertainment Complex ก็เป็นเรื่อง โกหกตอแหลหรือสตอเบแหล ใครจะไปบอกว่านี่มันเป็นกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร มีทั้งสวนน้ำ มีทั้งคอนเสิร์ตฮอลล์มีทั้งห้างสรรพสินค้า <laughs> มีทั้งโรงแรม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแค่ คาสิโนหรือบ่อนการพนัน ไอ้คนพูดอย่างนี้ครับ นี่คือคนโกหก คนที่พูดอย่างนี้เป็นคนที่ไม่ควรจะคบ เจอหน้าก็ไม่ควรจะยกมือไหว้ เพราะคนที่พูดนี้รู้ทั้งรู้ ว่าสิ่งที่ ตนเองพูดนั้นมันไม่จริงแต่กลับกล้ามาพูดโกหกหลอกลวง พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ คนที่โกหก คนที่หลอกลวง ไม่ทำชั่วอย่างอื่นไม่มีครับ นี่ พุทธพจน์ ได้กล่าวไว้ ให้พี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกอื่น ก็ยึดถือเหมือนกัน คนโกหกก็คือบ่อเกิดแห่งความชั่วร้าย เรียกไป เรียกภูมิใจไทยไป บอกว่า จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะ แล้ว การปรับคณะรัฐมนตรี ปรับแบบ ใหญ่ปรับแบบล่างบางเนี่ยสิ่งที่จะ นำมาประกอบ การปรับคณะรัฐมนตรีก็คือ การสนับสนุน พระราชบัญญัติ Entertainment Complex สถานบรรลัยครบวงจร เรียกพรรคภูมิใจไทยไปแจ้งว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี ปรับใหญ่ และเรื่องที่จะนำมาพิจารณาว่าจะปรับพรรคไหนออกจากการร่วมรัฐบาลหรือจะให้พรรคการเมืองไหนอยู่ต่อก็คือ การลงคะแนน วาระหนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติ ตั้งคาสิโนในประเทศไทยได้ เรียกรวมไทยสร้างชาติไปก็แจ้งอย่างนี้ เรียกประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาส่วนกล้าทำ ก็ ไม่ต้องเรียกหรอกครับเพราะว่ามันเป็น พรรคการเมืองสมุนบริวารอยู่แล้ว ส่วนพรรคประชาชาติ พรรคเพื่อไทยก็ให้สิทธิ์ในการงดออกเสียงได้เพราะสสส่วนใหญ่ของพรรคประชาชาติ เป็นชาวมุสลิม นับถือศาสนาอิสลามและ เรื่องการพนันนั้นเป็นบาป นี่ก็พูดไม่ครบนะครับ พุทธศาสนานี่ก็การพนันก็คืออบายมุขเหมือนกัน ชาวพุทธก็เห็นว่าการพนันน่ะ มันคือบ่อกเกิดแห่งหายนะบ่อกเกิดแห่งบาปทั้งปวง อืมสสชาวพุทธก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า พรรคเพื่อไทยจะให้โอกาสเฉพาะพรรคพลังประชาเอ่อพรรคประชาชาติ แต่ คนที่อยู่พรรคการเมืองอื่นที่เป็นชาวพุทธน่ะรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ แล้วก็ ภูมิใจไทย เขาก็ กลัวบาปเหมือนกันนะ แต่ท่านทั้งหลายครับ การถึงขนาดจะต้องขู่กันขนาดนี้เนี่ย ท่านคิดว่าความสัมพันธ์ ระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาล มันยังอยู่กันด้วยความเชื่อ อยู่กันด้วยความศรัทธา หรืออยู่กัน เพราะจำเป็นต้องอยู่ ซึ่งผมก็รู้ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย รู้อยู่แล้วว่า พรรคภูมิใจไทย ใครจะมาศรัทธานายกรัฐมนตรี ที่มีลักษณะเหมือนแพทองธาร ไม่มีหรอกครับ อนุทิน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ เล่นละคร ตอแหล แพทองธารไปวันๆเอาตัวรอดไปวันๆส่วนพรรคการเมืองอื่นเขาก็เล่นละครไม่เนียนเขาก็ไม่เข้าไปใกล้ ท่านสังเกตดูสิครับ ในการแถลงทุกวันอังคารเนี่ยน้อยนัก ที่จะมีหัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติ หรือ เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติไปยืนเป็นวอลเปเปอร์ คือเขาก็รู้ว่าไปยืนอยู่ที่นั่นมันก็มีแต่สร้างความเสื่อม คือผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้พวกหัวงอกหัวดำทั้งหลายตั้งแต่นายภูมิธรรม นี่ก็เจ็ดสิบแล้ว สุริยะอย่างเงี้ย จะเจ็ดสิบแล้ว สมศักดิ์เทพสุทินอย่างเงี้ยเจ็ดสิบแล้ว อนุทินเนี่ยก็จะกลับจะหกสิบ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีวุฒิภาวะผ่านอะไรมาอย่างมากมายแต่กลับกล้าไปยืน เป็นวอลเปเปอร์ ให้ชาวบ้านเห็นว่าพวกคุณมาสนับสนุนคนที่ บ้าไม่พอปัวนั้นนะ แพทองธาร ไม่ใช่คนปกตินะครับ ท่านดูสิ หน้าตารัฐมนตรีอาวุโสแต่ละคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรม สมศักดิ์เทพสุทินสุริยะ หน้าตาแต่ละครั้งที่ต้องยืนลุ้นในขณะที่แพทองธารมาแสดงความโง่เขลาเบาปัญญา ทุกวันอังคารนี่มายืนอ่าน ไอแพด คุณคิดว่าพวกนั้นเขาไม่สะอิดสะเอียนตัวเองนะ เขาก็สะอิดสะเอียนตัวเองเหมือนกัน บางคนเนี่ย ออกจากการแถลงข่าวรีบเข้าห้องน้ำ ไปอาเจียน คือท่านต้องเข้าใจมนุษย์นี่นะ อยู่ในสถานะ ของความเป็นรัฐมนตรี ก็เป็นคนสำคัญ สูงสุดในระดับบริหารประเทศ แต่กลับต้องมาทำ หน้าที่รับรองความโง่เขลาเบาปัญญา ความบ้าไม่พอปัวของแพทองธาร ถ้ารู้สึกสะอิดสะเอียนตัวเองก็อย่าไปครับ ก็เหมือนอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเขาก็ไม่ไปนะ นอกจากวาระที่มีเกี่ยวกับเรื่องของเขาที่เขาจะต้องไปแถลงร่วมกับนายกรัฐมนตรีเขาถึงไป พูดง่ายๆก็คือ ตีสีหน้าไม่ถูก ถ้าไปยืนแล้วก็นายกรัฐมนตรีทำแต่เรื่อง บ้าๆบอๆ พวกท่านก็ควรจะมีสำนึกบ้างนะครับ ท่านไม่มีความอาย ท่านหน้าด้าน อันนั้นยะ ก็พอรับได้แต่ ท่านต้องเห็นใจครอบครัวสิ เห็นใจลูกๆหลานๆ เห็นใจภรรยา ของพวกท่านที่ต้องไปเข้าสังคม แล้วถูกคนในสังคมเพื่อนฝูงของคนเหล่านั้นมองท่านมองภรรยาท่าน มองลูกหลานของท่าน ด้วยสายตาที่ สมเพชเวทนา ที่หัวหน้าครอบครัว จะต้องมาทำหน้าที่ คอยเป็นพวกลิ้นกระดาษทราย น้ำลายชะลัก ทำหน้า เจียมเจียมทำหน้าเครียด ลุ้น ว่าแพทองธารชินวัตร จะทำให้ อับอายขายขี้หน้า เรื่องใดบ้าง นี่สภาพที่มันเกิดขึ้น เมื่อคำขู่ของ พ่อของนายกรัฐมนตรีขู่ออกมาแล้ว ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา พวกท่านจะไปพูดกับประชาชนว่าอย่างไร เดี๋ยวนี้กระแสความไม่เอา บ่อนคาสิโนไม่เอาการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนี่มันกระจายไปทั่วประเทศนะครับและคน หนึ่งร้อยนะร้อยละร้อยนะมีแต่พวกที่มีจิตใจ ชั่วช้าบาปหนาเท่านั้นล่ะที่สนับสนุนเรื่องพวกนี้นี่ ประชาชนเขาไม่เอา และประชาชนจะจำไว้นะ ว่านักการเมืองคนไหน ลงคะแนน ผ่าน ร่างพระราชบัญญัติตั้งคาสิโน บ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยได้ จะจำไว้ และผมจะเอาผลลงคะแนนของสสแต่ละคนนี่แหละ มันอยู่เขตไหน มันสมัครปาร์ตี้ลิสต์พรรคไหนผมจะถล่มมัน ตั้งแต่วันที่เก้า เมษายนไปจนถึงวันที่มันลงสมัครรับเลือกตั้งสสและไปจนถึงวันที่มัน ถูกพี่น้องประชาชน ปฏิเสธโดยการไม่ลงคะแนนเลือกคนเหล่านี้ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะปวนาตัวแบบนี้ครับผมจะได้รายชื่อเดี๋ยวผมจะดูตอนลงคะแนนเนี่ยว่ามีใครบ้าง ถ้ามันอยู่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ผมก็จะถล่มมัน อำเภอไหนอ่ะ ผมจะบอกไอ้สสคนนี้ ลงคะแนน ให้ตั้งบ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมายได้ พรรคการเมืองนี้มีใครบ้าง ที่ลงคะแนน ให้ตั้งบ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมายได้ถล่มมันทุกวัน แล้วก็จะขอให้พี่น้อง ประชาชนในเขตเลือกตั้งของสสคนนั้นของพรรคการเมืองนั้น นำคลิปของผมนี่แหละ ไปเผยแพร่ ให้พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้น ได้รู้เช่นเห็นชาติว่านี่คือนักการเมืองที่ร่วมกันทำลายประเทศ ทำลายชาติทำลายประชาชน เอาสิ ถ้ามั่นใจว่าเงินจากการทุจริตคอร์รัปชัน มั่นใจจากเงินที่รับจากเจ้าของบ่อน เจ้าของซ่อง เจ้าของบ่อนออนไลน์ สามารถจะเอามาซื้อ คะแนนเสียงเพื่อให้พี่น้องประชาชนเลือกตัวเองกลับมาเป็นผู้แทนราษฎร ใหม่อีกครั้งได้ ก็ทำเลย ผมจะเอาจนคนเหล่านี้นี่ เดินตลาดไม่ได้ก็แล้วกันแหละครับ จะประจาน จะแฉให้เห็นจะพิสูจน์ให้เห็นใคร ทำอย่างนี้กับประชาชน เพราะนี่คือการผ่านกฎหมายที่ฆ่าคนทั้งประเทศนะ กฎหมายฉบับนี้จะเพิ่มผู้ที่เป็นผีพนัน เพิ่มผีพนันเพิ่มอาชญากรเพิ่มขี้ยา ให้มันมากมายเกิดขึ้นในประเทศไทย มันก็คือการทำลาย สังคมไทย ก็สู้กันครับ การสู้โดยการทำให้พี่น้องประชาชนในแต่ละอำเภอในแต่ละเขตเลือกตั้งได้รู้ความจริงว่าสสของท่าน คือคนทำลายประเทศ สสของท่าน คือคนทำลายประชาชนคนเยี่ยงนี้อย่าให้มันเหยียบตีนบันไดสภาอย่าให้มันได้เป็นผู้แทนราษฎร อีกตลอดไป มันจะเอาอะไรมาอ้าง บอกนี่คือมติพรรค มติพรรคชั่วชั่ว มติพรรคที่บอกให้สสในพรรค ลงคะแนนเพื่อจะอนุมัติผ่านกฎหมายที่ทำลายชาติทำลายประชาชนนี่มันคือมติพรรคชั่วๆนะครับ พรรคการเมืองใดที่ออกมติแบบนี้มันไม่ใช่พรรคการเมือง มันคือแก๊งอาชญากรรมทางการเมือง เต็มไปด้วยอาชญากรโจรทางการเมืองทั้งหลายไปอยู่ในพรรคการเมืองนั้นมันจึงออกนโยบายชั่วๆแบบนี้ออกมติแบบนี้